และก็ไปเพลงที่ไกลของพี่ Ten MUSKETEERS ครับ
ป่านนี้เธอจะอยู่ไหน เวลาที่ไกลกัน และแม้มันจะนานนานเท่าไร ที่เฝ้ารอเวลา ก็รู้ดีว่าเธอเหงา
จบ
และฉันเองก็ไม่ต่าง
เจ้าสาวจำเลยกันต่อนะครับ
แต่ยิ่งเหงาสักเท่าไรดวงตา
เซลล์
ข้างใน ยิ่งคิดถึงเธอ มองไปที่ฟ้าไกลที่ดวงดาวคู่นั้น ดวงตาของฉันเฝ้ามอง แสงที่เธอสัมผัสเชื่อมความคิดของเราให้ถึงกันดวงอาทิตย์นั้นยังอยู่ไกลดวงจันทร์ดาวนับร้อยนับพันจะไกลกี่ปีแสงแม้ไม่ได้เจอฉันคิดถึงเธอและเฝ้ารอวันเวลาไม่พ้นไป ตราบที่ท้องทะเลยังไกลจากภูเขาและแม้ว่าเราจะไกลสักแค่ไหนฉันยังเหมือนเดิมสิ่งเหล่านั้นยังเหมือนเดิมยังเฝ้ารอเธอคนเดียวทั้งหัวใจ สัญญาจากวันนั้น ยังคงไม่ลืมเลือน บอกว่าเราจะรอ รอถึงวันที่ได้พบกันอีกครั้ง แม้ที่เธออาจเผลอ หากใครทำเธอไว้วัน ก็ขอให้เธอได้ลองนึกดูที่ฉันพูดว่าให้เธอ มองไปที่ฟ้าไกลที่ดวงดาวคู่นั้น
ขอให้มีคุณ
ดวงตาของฉันเฝ้ามอง แสงที่เธอสัมผัสเชื่อมความคิดของเราให้ถึงกันดวงอาทิตย์นั้นยังอยู่ไกลดวงจันทร์ดาวนับร้อยนับพันจะไกลกี่ปีแสงแม้ไม่ได้เจอฉันคิดถึงเธอและเฝ้ารอวันเวลาไม่พ้นไปตราบที่ท้องทะเลยังไกลจากภูเขาแม้ว่าเราจะไกลสักแค่ไหนฉันยังเหมือนเดิมสิ่งเหล่านั้นยังเหมือนเดิมยังเฝ้ารอเธอคนเดียวทั้งหัวใจโอ้ เก็บมันเอาไว้ รอจนถึงวันที่ได้พบกัน ทุกเรื่องราวดีๆที่เราได้มี
เพลงโลกดิน
ในวันนั้น ดวงอาทิตย์นั้นยังอยู่ไกลดวงจันทร์ดาวนับร้อยนับพันจะไกลกี่ปีแสงแม้ไม่ได้เจอฉันคิดถึงเธอและเฝ้ารอวันเวลาให้พ้นไปตราบที่ท้องทะเลยังไกลจากภูเขาและแม้ว่าเราจะไกลสักแค่ไหนฉันยังเหมือนเดิมสิ่งเหล่านั้นยังเหมือนเดิมยังเฝ้ารอเธอคนเดียวทั้งหัวใจจากวันนั้นฉันยังรอเธออยู่เสมอแม้มันจะแสนที่ไม่ได้พบที่ไม่ได้พบยังคงรอวันเวลาให้พ้นไปอยู่ตรงนี้แม้เธอคนดีอยู่ที่ไหน
เพลงใหม่นะครับ 4 MUSKETEERS ครับ
ผ่านพ้นฉันไม่ผ่านพ้นยังมีเธอเพียงคนเดียวทั้งหัวใจ
จบข่าวติดตาม
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ ตัณหาทุกขสะสัมภวัง ตัณหาเป็นเหตุเกิดของความทุกข์
ผู้ชนะย่อมก่อกวนครับผม
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับเป็นภาพหญิงจีนใจกล้าปีนเสาสูงถึง 30 เมตร เพื่อขึ้นไปซ่อมบำรุงสายเคเบิลในมณฑลเหอหนานของจีนนะครับ
ครับผมจ้า ขอให้
และเธอยังต้องรับประทานอาหารกลางวันบนยอดเสาสูงท่ามกลางความเสี่ยงและน่าหวาดเสียวครับ
ขอให้อยู่ขอให้อยู่ขอให้อยู่ ขอให้ทำงานให้มีความสุข
เธอเปิดเผยนะคะว่าแทบจะไม่ดื่มน้ำเลยระหว่างที่ทำงาน
ขอให้ปลอดภัย
เนื่องจากว่าไม่สะดวกที่จะลงมาเข้าห้องน้ำลากันด้วยภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอให้
การดำเนินชีวิตโดยใช้วิชาการอย่างเดียวยังไม่เพียงพอ จะต้องอาศัยความรู้รอบตัวและหลักศีลธรรมประกอบด้วย ผู้ที่มีความรู้ดีแต่ขาดความยั้งคิดนำความรู้ไปใช้ในทางมิชอบ ก็เท่ากับเป็นบุคคลที่เป็นภัยแก่สังคมของมนุษย์ พระบรมราโชวาท
เรียนรู้ของมนุษย์ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว